เปิดภาพเปิดคลิปออกมา นี่ก็มาเฮ็ดทางพี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องค๊อปเตอร์เด้อเนาะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดทางพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มเฮ็ด บัดอันหมู่ปูนกะเพซ้ำเนาะ สิได้ส่ำใดเด้ มีอันเดียว แต่เก่ามีสองอันพี่น้องเอ้ย สิทอนบดแน่มื้อนี้กะเนาะ อากาศกะสิบด นี่ สามหน่วยให้เฮ็ดได้ห้าอันนี้พี่น้องเอ้ย คือสิแล้วหรือบ่แล้วมื้อนี้ คือสิบ่แล้วดอกเนาะ เฮ็ดได้หน่อยนึง คนก็บ่หลายปานใด ประมาณ 10 กว่าคนนี่แหละเนาะ เฮ็ดมาอีกไกลเติบ เพื่อสิฮอดเฮือนแม่น้องเตอร์กับพี่น้องเอ้ย คือสิบ่ฮอดดอกปีนี้กะเนาะ ยังเหิงเติบอยู่ ตักกวดดินแห่ก่อนพี่น้องเอ้ย บ่มีมือกล้องจับกล้องให้เนาะ เดี๋ยวจบคลิปไปก่อน ร้อนบ่แดดเนาะ มามื้อก่อนนั่นแดดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้แดดปานใด ไคแน่ บดอยู่ คือฝนสิตกนี่ ดินทรายก็อยู่ไกลๆ พุ้น อยู่เอาอยู่พุ้น แห่บ่ไกลปานใด แห่เนาะ ใกล้ๆ นี่ แล้วดอกมื้อนี้ ถ้าบ่แล้วมื้อนี้กะมื้ออื่นกะเพิ่นกะให้มาต่ออีกเนาะ มาต่อให้มันแล้ว ให้มันได้ห้ารางเพิ่นน่ะ สามหน่วย ตกฮำเลย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ลมมาเลย ฝนสิตกบ่จักบ่เนาะ ถ้าฝนสิตกบ่จักว่ะ คือลมซ้ำ ตอนบ่ฮ้อนปานใดแล้วมื้อนี้ หากย่านแต่ฝนตกฮำ หมู่ปูนอันนึงกะเพพี่น้องเอ้ย ยังซ่อมยังแปงอยู่ มีอันเดียว มันก็เลยช้าแน่มื้อนี้เนาะ แต่ก็ได้ส่ำนี้แหละ ได้หน่อยนึง ตอนนี้ก็ 11 โมงครึ่งแล้ว จักหน่อยก็พักเที่ยงแล้วนี่ ปูนก็อยู่ไกลๆ ผู้เพิ่นเอารถไปแก่เอา ปูนอยู่บ่อนนึง ทรายอยู่บ่อนนึง นั่นแน่ ฝนก็สิมา เฮ็ดหยังบ่แล้วซ้ำ ฝนตกมาก่อนเด้นี่ เออ เอารถแก่เอาสิ คันนี้แหละเนาะ บ่เอาล้อยู้เอา ตะกี้เพิ่นเอาล้อยู้เอาพี่น้องเอ้ย ล้อยู้เอาเทื่อละสอบสองสอบ พู้นอยู่ไกลเติบ นี่รถไถมาเอาไคแน่เนาะ วัด มาพี่น้องเอ้ย ไปส่วนแห่ก่อนเนาะ เพิ่นเป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ย โอ้ ส่วนแห่นัก คือส่วนทราย สอบแล้วละบ่ เครื่องโม่ตัวนั้นก็ยังบ่แล้วอยู่ จะสิทันหรือบ่แล้วเนาะ ถ้าสองอันคือสิแล้วไวอยู่พี่น้องเอ้ย มันสิไว มันโม่สองอัน แต่นี่มันมีอันเดียว มันก็ค่อนข้างสิแบบ อันอยากช้าแน่หน่อยนึงเนาะ เอาขึ้นเอาลงอยู่ทางนั้นกะคือสิบ่แล้วดอกมื้อนี้นะ คือสิได้ส่ำนี้แหละ ได้ส่ำนี้คือสิโจะมากินข้าวก่อน มื้อแลงก็มาใหม่พี่น้องเอ้ย ตอนบ่ายพุ้นแหละมาต่ออีกเนาะ เพราะว่าตอนนี้กะได้เที่ยงแล้ว เดี๋ยวก็พักเที่ยงแล้ว สิได้ประมาณนี้ ชุดนี้แหละเนาะ โอ้ ลมพี่น้องเอ้ย แผนกตักดินทรายทางพุ้น ไกลแน่ ร้อนบ่แดดเนาะมื้อนี้ อากาศครึ้มๆอยู่ เอ้า มันล่มแล้ว โจะคลิปไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อยมาต่อคลิปให้พี่น้องเบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะ มาส่วนขี้ดินก่อน แม่จะลอกก่อน ใส่หมู่เพิ่นเป็นมือกล้อง สามหน่วย คนกะบ่หลายปานใด ประมาณดอก 20 คนนี่แหละเนาะ มาบ่เบิด ผู้มาแน่ ผู้บ่มาแน่ ถ้ามาเบิดก็คือสิได้แล้วดอก ไวอยู่ดอก สามัคคีกันเฮ็ดทางพี่น้องเอ้ย ทางเบตงบ้านโคกใหญ่เฮาเนาะ ได้มากะหลายเติบแล้ว แต่ยังบ่วิดบ้านอยู่ ยังบ่วิดหมู่บ้านอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าวิดหมู่บ้านนี่ก็คือสิได้หลายเติบ <laughs> พุ้นแหละ ย่าน อีก 2-3 ปีพุ้นแหละสิแล้วพี่น้องเอ้ย คือสิบ่แล้วดอกเนาะ หากได้ 2 ปีนี้ อีก 2-3 ปีข้างหน้าพุ้นแหละ มา ไปชวนดินก่อนพี่น้องเอ้ย จบคลิปไว้ก่อนจักหน่อยเนาะ จักหน่อยมาต่อให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึง พี่น้องเอ้ย เฮ็ดยังบ่พอเท่าใด ไฟดับบาดนี้ เฮ็ดต่อบ่ได้ ทั้งไฟดับทั้งเครื่องก็พังเนาะ มันโดดเข้ากันโลด โอ้ ฝนก็สิตกบาดนี้ โอ้ยเนาะ ไฟดับพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เต็มห้องนี่ซ้ำ แต่ก็สิเต็มนี่ก็ยังว่าไค สิได้บาดนี้ เมือบ่ ฝนสิตกเด้ วันอาทิตย์น่ะไฟดับ เออ ฝนตกมานี่ก็ยังบ่แห้งซ้ำได้นี่เนาะ ไปเลย เที่ยงเลยติ <laughs> ไฟดับให้พักเที่ยงได้นี่นะ <laughs> เอาบ่ ชวนใช่บ่ ก้อยใช่นี่เนาะ คนเฮาได้เฮ็ด ฮะ
แล้วเที่ยงเฮานี่แหละ
คนเฮาเฮ็ดเอาได้นี่ได้ เอาชวนใช่นี่ได้ ไปซั่น ชวนให้มันเต็มนี่เนาะ ยังหน่อยเดียวนึงน่ะ มื้อแลงมาก็ต่อ ก็ยังว่าต่อทางนี้
ว่าขันนี่ แต่ว่าขันนั่น
ว่าสิพอหั่นติ บ่พอซ้ำ ซั่นก็ได้นี่ ยังว่าไคเนาะ
อีก 3-4 มื้อนะ
เออ ไฟดับก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าสิเต็มห้องนี่ก็บ่เต็มซ้ำเนาะ มื้อแลงมาต่อทางนี้อีก ถ้าไฟมา <laughs> คันบ่แล้วก็มื้ออื่นมาต่อเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกเนาะ
23 คนบ่มื้อนี้
จักคนได้บ่ 20 กว่าคน
23 บ่ จักคนเบิ่ง
นับเบิ่งดูหั่น บ่ได้จ่ายเงินเด้อเฮ้ย
นับเอาลูกเลือก นับไปแล้ว
นับเบิ่งดูหั่น
เฮามีจักคนนับ
ผู้มาผู้บ่มาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าบ่มาก็มานำหน่วยใหม่ก็ได้
แม่เฮาว่าจะเอาน้ำไหลเอาหมด
ฮะ
จะกิ้วย่านโดดให้แจ็คคำเขาบอกโอ้ย
หากสิย่านได้ได้บัดนี้ไผก็บ่มา ยังคักแล้ว นับเบิ่งดูตุจักคน
จักคนเอานะ ฮะ
หก
นับแล้วบ่
<laughs> ลืมนับเจ้าของแล้วติ
เต็งนี้สองโต๊ะหนึ่งโต๊ะจังได๋
เอาได้ซั่น
ได้หกบ่ หก เจ็ด
เจ็ดคน สามหน่วยรวมกันยังบ่ฮอดอัน 30 ติ
เนาะ เจ็ดคนเนาะ ได้หลายนี่เฮาน่
ะ ได้ฮอดเจ็ดพุ้นติ
เออ นี่ลืมนับแล้วพี่นะ แปดคน
แล้วเฮาก็ได้หลายคนถึงได๋ลุงเอ้ย มันสิเข้า
หน่วยละ 10 คนก็บ่ได้ติ ให้ 20 ปลายคนนึง น้องเอ้ย เฮ็ดได้บาดนี้ สิไปต่อหรือพอส่ำนี้เนาะ พากันกอยให้มันพอนี่เป็นหยัง เออ ย่านฝนตกมื้อแลง ไปซั่น เอาปูนมาเทใส่นี่นะ ให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย ให้มันแล้วนี่ยังว่าไค ยังบ่เต็มซ้ำ บ่เต็มที่เพิ่นคั่นไว้นี่ ถ้ามันแล้วนี่กะมื้อแลงสิมาต่อทางนี้เนาะ แต่มันยังพอเต็มนี่ยังว่าไค พุ้น ทางนั้นก็ยังแปงโม่ยังบ่แล้วอยู่
น้ำใส่บาดนี่ น้ำคุยได้เนาะ
แน่ น้ำยังเหลืออยู่ อยู่ท่อเปิดน้ำไว้ ซั่นแม่น้ำบ่พอ ยากับอื่นกับมันต่อนี่ก็หลาย แต่ยังสามพุ้นเนาะ นี่ได้แต่สอง สองก็ทันได้แล้วอยู่ เพิ่นบอกเอาปูนมาเทใส่นี่เด้อเฮ้ย เพิ่นบอกให้เอานี่มาใส่ก็ได้ ใส่อีกหน่อยนึง เพิ่นว่าให้มันแล้วนี่จั่งเมือ เพิ่นว่า เป็นจั่งใด
เฮาเบิ่งสายยืด สายยืดมันขาดแล้วอะ
ย่านเลยติ สายพานย่านเลยเนาะ มันบ่เข่งไงได้นี่ มันหิวข้าวเลย ไปเที่ยงเลย
เก็บเงินเนาะ
ไผบ่มาก็เก็บเงินใครได้ดอกเนาะ ตอนเฮาบ่มาก็เก็บใครแน่ ที่ใดบาดนี้ เมือบ่ ผู้ลางคนก็อยากกินข้าว ผู้ลางคนก็อยากเฮ็ดให้มันแล้ว พี่น้องเอ้ย จักสิเอาแนวใด ฟังเบิ่งก่อนจักหน่อยเนาะ
มาจักเทื่อบ่ มาจักคน เทื่อนึงคือยังมา
เก็บเงินนำชาวบ้าน แล้วก็ยังพากันมาออกแฮงอีกพี่น้องเอ้ย นั่งหั้นบ่เท่านั้นเด้อ ป้าก่อน ป้าหมู่ก่อน <laughs> ป้าก่อน ป้าน้องชวนฟังหมู่ก่อนเจ้า จักแล้ว คำกอยก็กอยเดี๋ยวไป คำบ่กอยก็เมือได้นี่ คำบ่นี่กะเนาะ คำสิเฮ็ดก็เฮ็ด ไป
กินข้าวเลย เรื่องบ่ได้กินข้าวบ่ได้กิน
ไปซั่น คอยกะก้อยละไป นั่งฟัง นั่งท่ากันอยู่ติ เอามาเฮ้ย ไป ให้มันแล้วซั่น เอา ลงมือต่อ ใส่ ทรายหกล้อ หากได้สาม ไปชวดดินทรายก่อนข่อยกะ <laughs> โอ้ยเนาะ ข้าวกะเต็มโฮงสีอยู่บาดนี้
ชวดแขน ชวดแขน ชวดแขนหาเพิ่น
โอ้ย สัตว์ มา ไปรับกะคนเฮาต่อบาดนี้ มา มา พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคลิปไว้ก่อนจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวชวดก่อน ไปกดเฮ็ดก่อน เอา ตัดภาพมานี่มาต่อทางนี้ต่ออีกพี่น้องเอ้ย บัดนี้ หลังจากไฟดับเนาะ เฮาก็มาเฮ็ดเองบาดนี้ พอให้มันแล้วอันนี้ จะพากันเมือกินข้าว พักเที่ยงเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วล่ะ แต่อยากเฮ็ดให้มันแล้วอันนี้ก่อน มันเต็ม พออยู่บ่บัดนี้ บ่ได้ติ บ่มีเสียมจกเนาะ มีแต่ส้วน จกอันเดียว บ่นั่นติ มีเสียมจกยังว่าคนเข้ากัน
เอาว่าแห่เนาะ
ปูนมันอยู่พื้นพุ้นนี่นะ ปูนมัน
เอาจกหั่นครับ เอาจกก่อน เออ เอาจกสับก่อน
เอาน้ำใส่บัดนี้
น้ำอีกบ่ เอาน้ำบ่ เอาน้ำไฟมาเด้อเฮ้ย น้ำไฟมาเด้อ เอาน้ำไปใส่บัดนี้ โอ้ย ไฟมาพอดี ไฟมาเด้อพี่น้องเอ้ย แรงมาต่ออีกเนาะ นี่ โอ้ รับเหิงเติบ พอเลย น้ำ <laughs> อ่างนะค่ะ สายไฟอันน้ำถืกสายไฟได้ ไฟมาพอดีเลยเนาะ พอดีนั่นกะ พาเด็กบ่ มันแข็งในปูนแข็งในอยู่ลุ่มบ่ มันคนบ่ทันมัน บ่พอยังจังเนาะ มาก่อยอีกบ่ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องเตอร์กะสิจบคลิปก่อน เดี๋ยวเฮ็ดแล้วนี่ แล้วกะสิพากันมาหากินข้าวกินน้ำพักเที่ยงจักหน่อย แล้วไฟมาแล้วเนาะ มื้อนี้กะมื้อแลงกะสิมาต่อทางพี้แหละ ให้มันจักสิแล้วบ่แล้ว แล้วบ่แล้วกะมื้ออื่นกะสิมาต่ออีก ถ้าบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าแล้วมื้อนี้กะอย่า เพิ่นว่า ถ้าบ่แล้วกะมาต่ออีกได้หน่วยซุมเฮากะเนาะ อีกสามราง กะได้สองนึง คือสิบ่แล้วดอกมื้อแลงนี่ เอาหยังมานี่ เอาทรายบ่ นี่ บ่พอติ ได้ทรายยังสอง มีหยัง โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน สบายดีกันเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กะมาร่วมด้วยช่วยกันออกแฮงงานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดทางบ้านเฮาเนาะ จั่งใดกะฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์แด่เด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่คอยให้เกียรติติดตามรับชมคลิปของแม่น้องเตอร์เนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้กะมาเฮ็ดทางมื้อนี้ บรรยากาศกะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดีเท่ามันบดแน่ ถ้ามันแดดกะคือสิฮ้อนแม่นง่ายพี่น้องเอ้ย คือมื้อนั้นเนาะ มื้อก่อนนั้นมาเฮ็ดรุ่นก่อนนั้นน่ะ ฮ้อนฮ้อน มีทั้งบดทั้งลม ย่านแต่ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปซะ เดี๋ยวไปยู้เอาแห่นำเพิ่นก่อน มาใส่อีกจักล้อจักใด พอ ยังบ่พอ ยังบ่เต็มซ้ำ ของนี่กะใกล้โฮงสีใหญ่ โฮงสีข้าวบ้านเฮานี่แหละเนาะ ใกล้สิมาฮอดหน้าโฮงสีแล้ว ยังไกลเด้มื้อนี้ เมื่อกี้นี่ยังว่าขี้ดินแห่ยังว่าใกล้แน่ อันนี้น่ะมาไกลเด้ จักแห่จักทราย อยู่ไกล มื้อแลงก็คือสิได้ไกลอยู่เนาะ ไปซะ ลาเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ ไปพ้อกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้สบายดีกันเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อเนาะ สบายดีป้าลุงกันเบิดสู่ผู้สู่คน ไป พอแล้วบ่